น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์ผู้นำจิตค่ะข้าพเจ้าศิริพรทับคงค่ะ
ครับ
ผู้เดินมรรคในระดับตติยฌานฌาน3ค่ะท่านอาจารย์
อนุโมทนาสาธุครับ เชิญเลยครับท่านศิริพรทัพคง
ค่ะ
ครับ
อาการจิตของข้าพเจ้าเมื่อนั่งสมาธิครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ค่ะข้าพเจ้า ดับผัสสะครึ่งชั่วโมงแรกค่ะงดงามในเบื้องต้น ค่ะ ก็ ดับผัสสะ พอจิตส่งออกก็ท่องนิวรณ์5แผ่เมตตา ค่ะแล้วก็
สาธุ
มีอาการ ฌานฤาษีมาข้าพเจ้าก็อัญเชิญ องค์ปฏิจจสมุปบาทอาการของฌานฤาษีที่พบก็คือ ไม่เคยมีการ คันเจ็บนิดๆเหมือนมีตัวอะไร มากัดเราอย่างเงี้ยค่ะข้าพเจ้าก็เลยลองทดสอบดูเอ๊ะก็ไม่มีอะไรมากัดงั้นก็ใช่แล้ว ฌานฤาษีข้าพเจ้าก็อัญเชิญองค์
ท่านทำยังไงทดสอบ
ข้าพเจ้าก็ลืมตาดูอะค่ะแล้วก็มองดูว่าสิ่งที่ข้าพเจ้า จะมีตัวอะไรกัดไหมอะคะท่านอาจารย์
อ๋อทีหลังไม่ต้องทดสอบเนาะ ถ้าการทดสอบแล้วลืมตาดูคือลังเลสงสัยแล้ว
ค่ะท่านอาจารย์
นะครับเราก็ฟันธงเลยอาการแบบนี้ก็คือใช่แล้วนะ
ค่ะ
ผิดก็คือผิดไม่เป็นไร นะครับ แต่ถ้าเราไปลังเลสงสัยปุ๊บเนี่ย มันจะมีผลตามมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ทีหลังก็อย่า ทีหลังก็ไม่ต้องทดสอบแบบนี้นะไม่เป็นไรนะแล้วก็แล้วไป
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกข้าพเจ้าก็เลยอยากรู้ว่าใช่อาการที่เข้าใจถูกไหมก็กลับ
เห็นไหมที่ท่านพูดออกมาเพราะความอยากไง
ขอบ
เห็นไหมอยากรู้ตื่นเต้น ถึงกำหนดไว้ไงว่า จะตื่นเต้น อย่ากลัวอย่าอยากอย่าเชื่อตัณหาที่คอยกระซิบนี่ท่านก็เชื่อตัณหาคอยกระซิบ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากรู้
ค่ะ
ใช่ไหมอาจจะไม่กลัวใช่ไหมแล้วก็ ประมาท เพราะไม่ได้สำรวมอินทรีย์ถ้าสำรวมอินทรีย์ก็จะดับผัสสะต่อเนื่องตลอด
ค่ะ
ไม่กลัวนะไม่เป็นไรเป็นบทเรียนเนาะ
ค่ะขอบคุณ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ค่ะแล้วข้าพเจ้าก็ดับพอทราบแล้วว่าเป็นฌานฤาษีข้าพเจ้าก็ ท่ององค์ธรรมองค์ปฏิจจสมุปบาทค่ะอัญเชิญไป จนถึงสาย เพราะตัณหาดับประมาณนี้ค่ะท่านอาจารย์
สายเกิดหรือสายดับครับ
ก็
ปฏิจจสมุปบาทสายเกิดหรือสายดับ
ถ้าเกินครึ่ง ถ้าเกิน อ๋อสายเกิดค่ะท่านอาจารย์ อ๋อถ้าเกิด คือข้าพเจ้าพูดผิดในครั้งแรกคือถึงเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมี อุปทานนะคะก็เป็นสายเกิด
พอถึงอุปทานปุ๊บ เห็นการแตกคือของวิญญาณหรือการเคลื่อนของวิญญาณเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์
แล้วท่านรู้ได้ยังไงว่าอันนั้นเป็นการ เห็นว่าวิญญาณเคลื่อนออกมาหรือเขาแตกคือออกมา
ก็ข้าพเจ้าเข้าใจว่าที่ข้าพเจ้าได้รับการสอนมา ก็ถ้าวิญญาณเคลื่อนเราเคลื่อนออกไปคิด ก็นั่นคือวิญญาณเคลื่อนนะคะท่านอาจารย์ ก็พอดีว่าเหมือน ข้าพเจ้าคิดในธรรมคิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่คิดในธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อปฏิบัติธรรมที่อาจารย์เตือนว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแทรกเข้ามา
เป็นสิ่งที่เขาส่งออกมา
ใช่ไหมคะ
ใช่ในสภาวะนั้นนะเฉพาะในฌานที่สามนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นการส่งออกธรรมดาเขาคือฌานที่สองเขาคือวิตกวิจารแต่ถ้าท่านอยู่ในฌานฤาษีเนี่ยถ้ามีการติดตึกตรงนี้ออกมาในสภาวะที่อยู่ในฌานฤาษี นั่นคือวิญญาณเคลื่อน เห็นไหมครับ ต้องรู้ความแตกต่างนะข้อแตกต่างอันนั้นก็คือวิญญาณเคลื่อน ในขณะที่ท่านกำลังอยู่ฌานฤาษีแล้วกำลังดับผัสสะและเดินสายปฏิจจสมุปบาทอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทมาแล้วเนี่ยกำลังอยู่ในไม่ว่าสายเกิดหรือสายดับถ้ามีปุ๊บออกมา ใช่ไหมนั่นก็คืออะไรวิญญาณเคลื่อน
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือจิตส่งออกหรือติดตึกนั่นแหละแต่ว่าถ้าอยู่ในสายปฏิจจสมุปบาทในฌานที่สามเขาคือวิญญาณเคลื่อน อันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะ
ค่ะ
เชิญเลยครับแล้วต่อไปท่านทำยังไง
ข้าพเจ้าก็หยุดท่อง องค์สายปฏิจจสมุปบาทสายเกิดข้าพเจ้าก็ไปท่องดับผัสสะให้ ดับผัสสะ ค่ะต่อเนื่องแล้วก็ลงนิวรณ์ห้าแผ่เมตตาค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็กลับมาท่ององค์ปฏิจจสมุปบาทเริ่มต้นใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะท่านอาจารย์ ก็ไม่เห็นวิญญาณเคลื่อนอีกข้าพเจ้าก็ ท่องจนสุดสาย ดับแล้วก็ ท่องดับผัสสะ
ท่องทั้งหมดกี่ครั้งครับขึ้นเขาลงเขากี่ครั้ง
อย่างน้อย4 ครั้งค่ะท่านอาจารย์
1 ถึง 4 ครั้งถ้าอยู่ในสายเกิดหรือมากกว่าจนกว่ากายเบาจิตเบา
ใช่ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมา ก่อนที่ท่านจะเข้าไปสู่ปฐมฌานและพอท่านคิดว่าท่านผ่านปฐมฌานแล้วบรรลุปฐมฌานแล้ว มีอะไรเป็นสัญลักษณ์ที่ท่านคิดว่า ตอนนี้เราบรรลุปฐมฌานแล้วเราจะไปเข้าทุติยฌานแล้ว
ค่ะ
ธรรมจะไหลไปสู่ทุติยฌานไหนท่านลองอธิบายตามธรรมที่ครับ
ข้าพเจ้าก็ เป็นสัญลักษณ์ก็คือดับผัสสะต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์ จน ไม่สามารถจะมีกามสัญญา ที่จะเข้ามาแทรกในตาหูจมูกลิ้นกายได้ข้าพเจ้าก็
ก็คือสงัดจากกาม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็ สงัดจากกามก็เบากายเบาจิตแต่
ก็แสดงว่านิวรณ์ห้ามีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรงวัตถุที่พระองค์ตรัสคือสงัดจาก
กาม
อกุศลธรรม
ค่ะ
สงัดจาก กามสัญญาแล้วก็ต้องสงัดจากอกุศลธรรมด้วย เพราะนิวรณ์ห้าทำงานไม่ได้เพราะเขาหลับ
ใช่ค่ะ
เนื่องจาก อนุสาสนีปัญหาที่ท่านเพ่ง เพ่งผมใช้คำว่าเพ่งเพ่งไปที่ไหนที่ปลายจมูก เห็นไหมครับเพ่งอยู่ตลอดเวลา เพ่งตามผู้นำจิตหรือสัตบุรุษนะตามพระสูตรพระองค์เพราะฉะนั้นผู้ที่เพ่งตามพระสูตรพระองค์แล้วก็จะเห็นผลตามนั้นก็จะทำให้ท่านเกิดสภาวะ เบากายเบาจิตเกิดแต่วิเวก เห็นไหมครับเกิดแต่วิเวกก็จะทำให้ท่านคล่องปากไหม
คล่องปาก
ในการเพ่งแล้วก็ท่องสายปฏิจจสมุปบาทสายเกิดสายดับขึ้นใจไหม
ขึ้นใจค่ะ
และเข้าไปแทงตลอดในสมาธิไหมขณะที่ท่องอยู่ในสมาธิ
เป็นเช่นนั้นค่ะ
เพราะนั้นอยู่ในสมาธิก็จะท่องต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิใช่ไหมรับมาดีแล้วจากผู้นำจิตหรือสัตบุรุษและมีทิฏฐิที่ถูกต้องคือความเห็นถูกต้องตามอริยสัจสี่ในอริยมรรคแปดประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ จึงเกิดองค์ปัญญา เห็นไหมครับก็จะทำให้ท่านสามารถผ่านองค์ธรรมนี้ก็ต้องประกอบด้วยอะไรมีวิตก เห็นไหมก็ประกอบด้วยวิตกวิจาร ปิติสุขเอกคตา ห้าองค์ธรรมต้องบริบูรณ์เพราะนั้นเวลาท่านบรรลุปุ๊บเนี่ย ความฟุ้งซ่านจะสงบไปไหม
ความฟุ้งซ่านสงบค่ะ
เมื่อความฟุ้งซ่านสงบปุ๊บเนี่ยเขาจะชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเพราะอะไรเพราะว่าอะไร สิ่งที่สงบไปแล้ว องค์ธรรมก็จะปรากฏ ไหมพอองค์ธรรมปรากฏปุ๊บท่านจะมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขอีกไหม
ถ้าในขั้นของปฐมฌานยังมีอยู่ค่ะ
เพราะนั้นพอธรรมไหลไปสู่ธรรมปุ๊บ ท่านทำยังไงต่อระหว่างปฐมฌานปุ๊บจะไหลเข้าสู่ทุติยฌานคือฌานที่สองจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ ฌานที่หนึ่งก็เบากายเบาจิตคล่องปากขึ้นใจ แล้วก็ นิวรณ์ห้าสงบแล้วใช่ไหมคะ ความติดค่ะ
สาธุ
การ ติดตึกวิตกวิจารก็จะสงบไปด้วยอะค่ะท่านอาจารย์
แล้วพอเข้าสู่ฌานที่สอง วิตกวิจารมีไหม
ก็ถ้าเข้าสู่ถ้าบรรลุทุติยฌานแล้ววิตกวิจารก็จะไม่มีแล้วค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นเพิ่งเข้าฌานที่สองก็แสดงว่าวิตกวิจารมี ถูกไหมมีวิตกมีวิจารถูกต้องไหม เมื่อมีปุ๊บท่านก็ดำเนินการตามที่องค์ตรัสท่านต้องทำยังไงครับ ต้องดับ วิตกวิจารใช่ไหม
ต้องดับวิตกวิจารค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องดับวิตกวิจารดับให้เขาสงบไปไหม
ดับให้สงบไปค่ะ
เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ตรัสไปแล้วไงว่าต้องดับวิตกวิจารให้สงบไป ถ้าท่านไม่ดับวิตกวิจารให้สงบไปท่านก็ไม่สามารถจะบรรลุได้และในขณะที่มีปฐมฌานมีเวทนาไหมครับ
มีค่ะท่านอาจารย์
เป็นเวทนาองค์น้อยหรือองค์ใหญ่
องค์น้อยค่ะ
เพราะนั้นเมื่อมีเวทนาองค์น้อยท่านจำไว้นะท่านมีเวทนาองค์น้อยนะ พอมาเข้าสู่ ฌานที่สองคือทุติยฌานท่านดับจนทุติยฌานสงบไปไหม
ดับจนวิตกวิจารสงบไปค่ะ
เมื่อดับวิตกวิจารสงบไปจะเกิดอะไรขึ้นกับท่าน
ก็ ดับวิตกวิจารสงบไปข้าพเจ้าก็ รู้สึกสงบสบาย
ก็คือมีความผ่องใสแห่งจิต
เย็น ใช่ค่ะท่านอาจารย์
ในภายในถูกต้องไหม
ค่ะ
เพราะนั้นองค์ที่เหลือก็คือองค์ปิติและสุข แล้วท่านมีเวทนาไหม เวทนาสามตรงเนี้ยมีไหม
มีค่ะท่านอาจารย์
องค์น้อยหรือองค์ใหญ่
คือตรงนี้ถ้ายังไม่ใหญ่มากค่ะท่านอาจารย์ก็ยังเป็นองค์น้อยอยู่
ก็ ถูกต้องเพราะนั้น องค์ที่หนึ่งของท่านก็คือปฐมฌานเป็นองค์น้อย
ค่ะ
องค์ที่สองของทุติยฌานก็ต้องเป็นองค์น้อย ตอนนี้ธรรมก็จะไหลไปสู่ธรรมเมื่อท่านคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดได้ดีด้วยทิฏฐิ สงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเพราะนั้นก็จะสอดคล้องกับธรรมพระองค์ ทั้งระบบเพราะนั้นท่านต้องสงบระงับปานีเป็นธรรมชาติไม่กระเสือกกระสนไม่ทุรนทุราย ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็มีความผ่องใสแห่งจิต ในภายใน เพราะนั้นธรรมจึงต้องย่อมไหลไปสู่ธรรมตามที่พระองค์ตรัสเพราะนั้นท่านก็จะเข้าสู่ระบบของปิติ ก็คือฌานที่สามก็คือเรียกว่าฌานอะไรครับ
ตติยฌานค่ะ
มีลักษณะเป็นยังไงที่ท่านเจอในภายในในการเดินมรรค
ค่ะ ก็คือตติยฌาน ตติยฌานข้าพเจ้าก็จะต้อง หลังจากที่บรรลุฌานที่สองด้วยดับวิตกวิจารสงบไปเบา จิตผ่องใสแล้วไม่กระเสือกกระสนทุรนทุรายเบาสบายกายจิตดีแล้วก็เข้าสู่ตติยฌานข้าพเจ้าก็จะเจอฌานฤาษีอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์
ฌานฤาษีที่ท่านเจอองค์ไหนบ้างครับ
ค่ะข้าพเจ้าจะเจอ ตอนในสมาธิจะเจอตัวโครงค่ะเพราะว่าเกิดทุกขเวทนาละตอนนี้
มีทุกเวทนาแล้วนะทำให้ตัวโครงและอะไรอีกครับ
ค่ะตัวโครงข้าพเจ้าก็ดึงตัวโครงขึ้นมาให้ได้แล้วก็ท่อง องค์ปฏิจจสมุปบาทค่ะท่านอาจารย์
ก็หมายความว่าตัวท่านเอนหน้าเอนหลังหรือไงแล้วท่านก็ยืดตัวให้ตรงขึ้นมา
เอ็น ยืดตัวให้ตรงก่อนตอนหน้านั้นมันรู้สึกว่าทรมานขาก็ จะตัวโน้มเอียงไปข้างหน้าหน่อยค่ะ
อ๋อท่านก็ยืดตัวตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ก็คือตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้กายสังขารระงับไหมจิตสังขารระงับไหม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์ ถ้า เดิมอาจจะไม่ระงับแต่พอเราทำขึ้นมาให้นั่นได้แล้วก็คือระงับค่ะท่านอาจารย์
ก็ขณะนั้นท่านใช้สายปฏิจจสมุปบาทหรือไม่
ใช้ค่ะท่านอาจารย์
เมื่อท่านใช้สายปฏิจจสมุปบาทอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทมาแล้ว ท่องไปถึงสายเกิดหรือสายดับถึงจะเห็นวิญญาณเคลื่อน
ก็อยู่ในสายเกิดเช่นเดิมค่ะข้าพเจ้าไม่เห็นสายดับค่ะท่านอาจารย์
อ๋อสาธุอยู่ตรงไหนครับประมาณ
ประมาณอยู่ที่ ข้าพเจ้าคิดนิดนึงค่ะ อยู่ที่ผัสสะประมาณนี้ค่ะไม่เกินตัณหาค่ะท่านอาจารย์
สาธุ เมื่อถึงตรงนั้นแล้วท่านทำยังไงต่อ
ข้าพเจ้าก็หยุดท่องแล้วก็ไปดับผัสสะลงนิวรณ์ห้าขึ้นเขาลงเขานะคะท่านอาจารย์
สาธุ แล้วท่านทำทั้งหมดกี่รอบ
ค่ะทำทั้งหมดอยู่ที่ 4-5 รอบค่ะท่านอาจารย์ก็ดับสนิทว่าไม่มีจิตส่งออกค่ะท่านอาจารย์แล้วก็
สาธุ
ทุกขเวทนาก็หายไปค่ะท่านอาจารย์
ถูกต้องทุกเวทนาองค์น้อยหรือองค์ใหญ่
ทุกขเวทนาองค์ใหญ่เลยค่ะที่หาย
องค์ใหญ่เลยเหรอ
เพราะว่าถ้า
ท่านเคยเจอใหญ่กว่านี้ไหม
เมื่อครั้งแรกๆที่นั่งสมาธิเมื่อเป็นผู้ใหม่อะค่ะใหญ่มากอันนั้นนะ
ใหญ่มากอ่ะเพราะฉะนั้นองค์เนี้ยยังไม่ใช่องค์ใหญ่
อืม
นะครับก็จะต้องเป็นองค์น้อยๆในระดับของฌานที่สาม
ค่ะ
ยังไม่ได้ใหญ่นะครับถ้าใหญ่นี้ท่านจะทุรนทุรายกระสับกระส่ายวุ่นวายไปหมดเลย
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็นองค์น้อยๆเพราะนั้นก็จะสอดคล้องกับฌานที่หนึ่งฌานที่สองและฌานที่สาม
ค่ะ
เห็นไหมครับเพราะนั้นเขาจะมาองค์เดียวกันแต่เป็นระดับปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน เพราะนั้นองค์ใหญ่ๆที่ท่านจะต้องเจอต้องเจออีกกลัวไหมครับ
ไม่กลัวค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเขาเพราะว่าเขาทำอะไรท่านไม่ได้หรอก เขาทำได้แค่นี้แหละแสดงฤทธิ์ได้แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วต่อจากนั้นเมื่อท่าน ท่องปฏิจจสมุปบาทอัญเชิญสายปฏิจจสมุปบาทจนกระทั่งเขา ละสุขละทุกข์ละอภิชฌาและโทมนัสหรือยัง
ละค่ะท่านอาจารย์เมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าเจอแบบว่า เพิ่งรับรู้รู้สึกได้ว่าอ๋อ นี่คือการที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวสอนกันว่าเมื่อครบ องค์อะค่ะ เรียกว่าสุดองค์หรือยังไงไม่ทราบอะค่ะครบรอบอะค่ะก็จะเจอแบบ
เต็มรอบแห่งการเจริญ
จากครบรอบการเจริญใช่ไหมคะ
เวทนาสาม นะครับนั่นก็คือเต็มรอบแห่งการเจริญก็คือละสุขละทุกข์ละอภิชฌาและโทมนัส เสวยสุขด้วยนามกายเพราะนั้นท่านจะต้องเจอเวทนาสาม เมื่อมีการละสุขละทุกข์เพราะนั้นในขณะนั้นท่านมีความสุขหรือมีความทุกข์หรือยึดถูกยึดทุกข์ไหม
ไม่ยึดเลยค่ะรู้สึกเป็นธรรมดามาก
ไม่ยึดเลย เป็นธรรมดาเฉยๆเหมือนกับอุเบกขาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะท่านอาจารย์
แปลกไหม
ก็ รับรู้ได้ว่าแปลกแล้วก็ คือแบบอ๋อคือเรารู้ว่าใช่เนาะที่ท่านอาจารย์เคยสอนกันว่าจะเป็นแบบนี้ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่เคยเจอมาก่อนเพราะปกติก็จะติดอยู่ที่ยังไงก็ยังมีอาการของ ทุกขเวทนาอยู่
สาธุตอนนี้ท่านก็ได้ไปเสวยสุขแล้ว
แต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไปค่ะ
ใช่ไหมพอเสวยสุขเข้าสู่ระบบของฌานที่สามแล้ว สมาธิไปต่อหรือว่า ถอยจิตออกมา
สมาธิไปต่ออย่างต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์
ต่อเนื่องแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ อาการทางจิตในระหว่างนั้น
หลังจากที่รับรู้ถึงการเบากายเบาจิตทุกขเวทนาหมดไปแล้วเราก็วางอุเบกขาอยู่ในอุเบกขาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจวางค่ะท่านอาจารย์
ไม่ได้เรียกว่าวางเพราะนั้นเข้าสู่อุเบกขาเพราะอะไรเพราะเขาจะเข้าสภาวะหลังจากที่ท่านเดินมรรคมาเนี่ยมีเวทนาองค์น้อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็กำลังเข้าสู่อุเบกขา
เข้าสู่ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือสภาวะที่แสดงถึงการบรรลุ ใน ฌานที่สาม
ค่ะ
นะครับนี่คือการบรรลุในฌานที่สามเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปทรงอยู่ในอุเบกขา เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวทนาของท่านเนี่ยยังไม่ได้เจอรุนแรง นะครับอันนี้ก็เป็นการชิมลาง ในระดับนี้เล็กๆยังไม่มากเพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าสู่ฌานที่สี่ท่านนี้แหละจะเจอ ขึ้นมาอีกระดับที่สูงขึ้นมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเดินมรรคมาก็จะเข้าสู่ระบบของ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานนะครับแล้วต่อไปท่าน ทำอะไรต่อครับ
ค่ะข้าพเจ้าก็ ดับผัสสะต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์เมื่อเกิดวิญญาณเคลื่อนเมื่อเกิดจิตส่งออกอีกข้าพเจ้าก็ลงปฏิจจสมุปบาทแผ่เมตตาค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวท่าน เมื่อท่านอยู่ในชั้นที่สามปุ๊บท่านจะอยู่เบกขาใช่ไหม
ค่ะท่านอาจารย์
แล้วทำยังไงต่อ เกิดอะไรขึ้นอีกหลังจากตรงนั้น
พอ
ท่านเดินมรรคยังไง
ใช่ค่ะตรงนี้พอเข้าสู่ พอวางอุเบกขาเสร็จแล้วข้าพเจ้าก็ พอถึงตอนนั้น องค์ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็สงบไป แล้วข้าพเจ้าก็ ดับผัสสะค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ไม่แบบไม่รู้คือมันคือขอโทษค่ะคือวางอุเบกคือสงบค่ะข้าพเจ้าก็เลยท่องดับผัสสะต่อเนื่องค่ะท่านอาจารย์ก็
สาธุ
ไม่ได้อัญเชิญปฏิสมุติจากสมุปบาทต่อค่ะ
ถูกต้องถ้าท่านเชิญสายปฏิจจสมุปบาทก็แสดงว่าฌานที่สามยังไม่ได้สงบไป
อ๋อไม่เลยค่ะท่านอาจารย์
เห็นไหมครับนี่ก็คือการดับผัสสะต่อเนื่องก็ถูกต้องนะครับแล้วท่านเดินมรรคยังไงต่อ
อ๋อ พอดับผัสสะต่อเนื่อง แล้วก็เกิดทุกขเวทนาค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
เกิดทุกขเวทนาเพิ่มขึ้นมา เริ่มจะมาอีกข้าพเจ้าก็เลยใช้ดับผัสสะค่ะท่านอาจารย์แล้วนาฬิกาก็ดังขึ้นนะคะ
ก็หมดเวลาพอดี
ข้าพเจ้าก็ ไปเอื้อมมือไปปิดนาฬิกาแล้วข้าพเจ้าก็มาดับผัสสะ ต่อค่ะ แล้วก็ลงนิวรณ์ห้าแผ่เมตตาแล้วก็กราบลาออกจากสมาธิค่ะท่านอาจารย์
สาธุแล้วเวทนาสงบไปไหม
ก็ไม่ได้ทำอะไรได้ค่ะแต่ไม่ถึงกับสงบเท่ากับตอนที่หายไปเลยตอนที่ก่อนหมดเวลาค่ะ
สาธุนะครับ
อันนี้เทวัน ทุกขเวทนากำลังเริ่มมาใหม่อะค่ะท่าน
อันนี้จะเป็นองค์ที่จะเข้าสู่ระบบของฌานที่สี่
โอ้กราบสาธุค่ะ
ตรงนี้ก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวก็เวลาเดี๋ยวท่านทำใหม่ก็จะเกิดสภาวะอย่างเงี้ยต่อเนื่อง นะครับอันนี้ก็จะเป็นอทุกขมสุขแล้วเขาจะเข้าสู่อทุกขมสุข
อ๋อ
นะครับในการเดินมรรค นะครับเพราะฉะนั้นเวทนาก็จะเกิดต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบเนี้ยวันหลังถ้าท่านเกิดอย่างนี้ก็ต้องเดินมรรคให้จบ นาฬิกาดังก็เอื้อมมือไปกดนาฬิกาให้ดับซะแล้วท่านก็กำหนดสติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เดินมรรคให้จบกับเวทนา เวทนาเขาก็จะสงบไป นะครับ
อ๋อ
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าท่านก็เข้าสู่ระบบของฌานที่สามสมบูรณ์แล้วล่ะ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวก็จะเขาก็จะเข้าสู่ฌานที่สี่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
ค่ะ พอเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์กราบสาธุ
เพราะนั้นต่อไป ในการเดินมรรคนี้ก็จะเข้มข้นขึ้นอีกเมื่อจะถึงฌานที่สี่เนี่ยเพราะนั้นเวทนาเขาจะมาน้อยๆและจะมา ปานกลางแล้วก็มาแรงสุดๆระบบเขาก็จะขึ้นมาเป็นระบบ นะครับ
ค่ะ
เวลาเราถอยมรรคเดินมรรคถอยไปก็ต้องทำให้ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับทำให้ถูกต้องนะครับก็ไม่ยาก นะตอนนี้รู้สึกยังไงครับ
ตอนนี้ขณะฟังท่านอาจารย์สอนอยู่ก็ ดับผัสสะไปค่ะท่านอาจารย์จิตใจก็สงบดีค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็ มีความตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์
สภาวะทางกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารเป็นไงบ้างครับ
ทางกายสังขารจิตสังขารก็ มีความเบาโล่งโปร่งสบายไม่กระเสือกกระสนทุรนทุรายเหมือนแต่ก่อนนะคะชีวิตประจำวันอะไรก็ ดีขึ้นไปหมดนะคะท่านอาจารย์
สาธุ แล้วสภาวะที่มีการกระทบกระทั่งทางจิตเมื่อ ผัสสะ เมื่อผัสสะกับผู้คน
อ๋อ ไม่
เป็นไงบ้างครับ
ถ้า คือเหมือนเรามีองค์ดับผัสสะของเราประจำตัวอยู่แล้วอะค่ะท่านอาจารย์ เราก็ไม่มีผลกับเราอะค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าพอเราได้รับการกระทบเราก็ดับผัสสะ ดีบางทีเราก็ดับผัสสะของเราต่อเนื่องเราก็ไม่ได้ไปคิดเรื่องที่จะ เป็นผัสสะให้มากระทบกระเทือนใจอะค่ะก็เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่นำมาปฏิบัติแล้ว ได้ผลดีจริงค่ะท่านอาจารย์
สาธุ เพราะนั้นมีความต่างนะความต่างระหว่างฌานที่หนึ่งกับฌานที่สองต่างยังไง ที่ท่านได้บรรลุธรรม
อ๋อ มีความต่างแน่นอนค่ะท่านอาจารย์ ก็มากมีความสงบมากขึ้นนะคะ
ความสงบแห่งจิตนะและราคะโทสะโมหะเป็นไง
มัน ไม่มันน้อยมากอะค่ะท่านอาจารย์
เพราะนั้นเขาละสุขละทุกข์ละวิชาและโทมนัสเนี่ยเพราะนั้นราคะโทสะโมหะเขาก็จะสงบไปในระดับหนึ่ง นะครับก็สงบไปในระดับหนึ่งนะเมื่อท่านเดินมรรคต่อก็จะสามารถ
ค่ะ
รู้เพิ่มขึ้นเข้าใจเพิ่มขึ้นเป็นลำดับลำดับนะครับก็เดี๋ยวก็ เป็นเครดิตของท่านอาจารย์จินตนาที่อบรมสอนท่าน จนกระทั่งท่านเข้าถึงฌานที่สามได้นะ เดี๋ยวท่านอาจารย์จินตนาก็ต้อง ขึ้นทำให้ท่านเป็นเข้าสู่จตุตฌานในฌานที่สี่ นะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย นะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะท่านอาจารย์กราบอนุโมทนาสาธุค่ะ
รู้สึกยังไงแล้วตอนนี้
ไม่ลังเลสงสัยก็เบากายเบาจิตก็พร้อมที่จะรับธรรมต่อไปอะค่ะท่านอาจารย์
อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับท่านศิริพรทับคงผู้บรรลุฌานที่สามฌานที่สามชื่อว่าฌานอะไรครับ
ค่ะ ตติยฌานค่ะท่านอาจารย์
สาธุอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุสวัสดีค่ะ
สาธุ